มาอยู่ที่ภูอยู่ที่ภู
มีมีกูหยิบมากูหยิบมากูหยิบมามึงฟังกูดิไอ้สัตว์มึงจะให้คนที่ถือป้ายโดนหรือไง
มึงเอาป้ายตีมันได้ภู
ผมมาได้ตาย
ใส่มันภูใส่มันใส่มัน
ใส่มันไอ้เหี้ยใส่ภู
ผีกลัวไอ้มันกลัวกูเอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ใส่มันตายภู
ช่วยเคียอะไรช่วยไม่ได้ไม่มีป้าย
ตายภู
เออ
โอ้
เออสวยภูพ่อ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  แล้วก็ขวา
นี่ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ไอ้ทานุกู ไอ้เป้ไอ้เป้ วู้ วู้ ไปทางนี้ดีกว่ากูว่าเฮียกูตะโกนสะดังเลย
กูจำได้
ใช่เหรอ รีบไปรีบไป ไอ้เหี้ย เหลือแค่หัวไอ้สัตว์ไอ้พี่เหลือแค่หัว
ไปไหมเจ๊เอาไหม
เอาด่านน้ำแข็ง
กูได้เอาไฟฉายไหม
นี่ไอ้ภู
มีไฟฉายเล็กอีกอันหนึ่งอ่ะ
ด่านน้ำแข็งอ่ะมึงตามไฟไปนะเว้ย
ไปเลย
ตามไฟไปเรื่อยๆแล้วมึงจะเจอ เจอ ห้องเข้าตามไฟไปนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ภูยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุด หันษาไปแล้วกูอะ ใช่
อุ้ย
เป็นไง
ว้าวมีครกมีครก
ระวังระวังระเบิดด้วยนะภูมันชอบเนียนโอ้เจอแล้ว plate ไม่ใช่ plate ที่ paint นี่วะ What the fuck is this paint What the fuck
ไม่เจ๊เหรอมูลี่ไง
โอ้ เป่า ของไปไว้แป๊บนึง โอ้ โอ้
ไปไปเยอะมากเลยไปเยอะมากแล้วไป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 เก็บ
เชี่ยเจ็ดร้อย เอาของไปเก็บเหรอ ได้ได้ได้
ไปลองใส่หน้ากากดูถ้าใส่หน้ากากตรงมุมมองมึงมันจะเปลี่ยนเว้ย
เฮ้ยใส่นกยางใส่นกยาง
ถอดได้ไหม ถอดได้ไหมเออ
กูขึ้นไว้ละ
ไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลมีใครยังรอดไหม
กูยังอยู่ข้างนอก
ไอชัว
อ๋อแน่นอนเพื่อนอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
ไอ้บัว
อ๋อเหรอ
อ้าตุย
Oh no
เดี๋ยวห้องพักไปไป
มาละ มาละ และพวกมันเป็นพวกเดียวกันด้วย
ไอสัตว์วิ่ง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 
ไปแล้ว ไอ้เปี้ยเอาตัวรอดไปนะ กดซ้ายกดซ้าย เหมือนวิ่งหนีซอมบี้อพอคาลิปเลยกดซ้ายโอ๊ยโอ๊ยกลัวกดซ้าย
เอาไม่มียักษ์เอาไม่มียักษ์มียักษ์กลับยานกลับยานขึ้นยาน ขึ้นยานขึ้นยาน
ขึ้นยงขึ้นยานอะไรไม่ขึ้นแล้วเข้าห้องนี่แหละ ใช่อย่างน้อยก็ต้องโกยกำไรหน่อยต้องระวังตัวแล้วโอ้โหชายเดี่ยวโซโล่แล้วตอนนี้ What Holy shit
ดูมา กอดกันไว้มา
Holy shit
มากอดกันไว้มา
กดกันอะไรนี่ไม่ใช่กูสายซะหน่อยไอ้สัส เฉย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยขอร้องอย่ารีบขึ้นรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วขอร้องกูขอร้องเดี๋ยวกดกด B กด B กดไม่ได้มันจะเต้นเอาเหี้ยอะไรกูกด B มึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิกูเอาของไปไว้แป๊บนึงอะไรอะเกิดอะไรขึ้นข้างนอก What the fuck ช่างแม่งทำเป็นไม่รู้อะไรดีกว่า <laughs> เออเปียกของเต็มใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อนเอาของไปไว้ก่อนแป๊บนึง
ชิ้นหนึ่งตรงนี้
ของกูเต็มของกูเต็มของกูเต็มแป๊บนึง
ของเต็มหมดแล้วของเต็มหมดแล้ว
เยี่ยมย้อยกับดักได้ทำงาน
โอเคเข้าใจละ มึงโดนกับดักแน่
เสียงจากหุ่นยนต์
กูไปเอาของเหล็กไปไว้ข้างนอกอะทำอะไรได้อะ
อ่าไอเปี้ยก็เอามาอีกไอสัตว์เอ้ย
เออไอ้กีเอามาอีกคนไอ้ภูไม่รอดแล้ว
โอ้ดีนะไอเปี้ย ดีนะไอเปี้ยมันหลบทันไอเชี่ย
อืม
เหี้ยเสียวมากเลยเว้ยควย
ไอเปี้ยอย่าเสียงแล้วไอเปี้ย
นั่นแหละโถไอ้ภูหลบได้ไงวะ
เอ้ยทำไมมีเสียงไอไอภูอะไอภูยังไม่ตาย
ไอ้ภูไม่ตายได้ไงวะไอ้ภูไม่เข้าประตูทัน
วิ่งไม่ตาย
เชี่ยดีนะพวกมันสองคนรอดไอสัตว์เอ้ยไอเชี่ยไอตู้เซฟเชี่ยนั่นน่ะ
กูไม่ใจจะไปไอ้เรื่องหนึ่งในตัว
อย่าไอภูอย่าไอภูไปไปประตูอีกทางไหมเพื่อนโอ้ what the fuck is that
โอ้กูแล้ว
มึงมึงเห็นไหม
ดึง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 นั่นคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้นั่นแหละที่กูบอกว่าโกคูน่ะ
วิ่งดีโลเลยไอ้สัส
กูก็ไม่
โอ้ยเชี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกดซะ
เจอ
อุ้ยทำไมจับเยอะจังอ่ะ
ตัวอะไร ตัวอะไรอะตัวใหญ่จังเลยอะ
เจเนเตอร์ป่ะ
มันกำลังไปหา
นี่ตัวแล้วผ่านหลังไฟมันจะมันจะไฟ
ไอ้ผู้แยกกันแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกล่องปริศนาเหรอโอ้ไอ้ผู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ถ้ามันเริ่มเล่นเพลงคือพวกกูตายหมดแน่ออกมาเร็ว
ตาย
เย็ดแม่
<laughs> โอเคไอ้ผู้บวกอยู่คนเดียวละ <laughs> โอ้สองตัวโอ้ fuck โอ้ไอ้ผู้ไอ้ผู้วิ่งไอ้ชิววิ่งไม่ได้ stamina หมด <laughs> สวยไอ้ผู้ชิบหายแล้วเอาเปิดประตูด้วย
ผม
โชว์โชว์กูคงไม่รอดแล้วแหละโชว์
เป็นเรื่องเชื่อ
<laughs>
ไอคิว
โชว์
มาละไอ้ผู้แตกไอ้ผู้แตก
โชว์กูตาย
<laughs>
ตายเลยตายเลย
อยู่ชิดกันไว้อยู่ชิดกันไว้ สังกอเน็ต สังกอเน็ต ตีมันตีมันตีมันเปี้ยเออ
ตีเป็นพวกพี่ตีเป็นพวก
สู้สู้เขาเปี้ยสู้เขาเปี้ย
พี่ เออ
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 เย้ อืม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 
กูดิอย่ามากับกูดิไปอยู่ทางหลังต้นไว้
กูหลบตรงนี้กูหลบตรงนี้ได้
กูจะเอามันเข้าแบบทางเนี้ยไม่กูจะเอาเข้ามาทางนี้กูไปอยู่หลังต้นไว้
รอเลยรอเลย อืม
นี่ไงล่ะกูห้องลับ
นี่มันรีโมทอะไรมันทำไมมันไขไม่ได้อะ
ฮะ นี่หมดเลยวะ
เป็นรีโมทบังคับ Terminator หรือเปล่า
อ๋อ กูใช่ดูยาน
แล้วตรงนี้ตรงนี้ ระวังนะระวัง
What the fuck
<laughs>
โอ้ไปเก็บมาได้เนี่ยนะ หน้าตรงๆนี่เลย
ไหนว่าภาพวาดเดินได้
มันมี
เสียงอะไรอ่ะ
กับดัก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 
โอ้ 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 เปี้ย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 
สองอันสองอันเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง เสียงเฮียอะไรไม่รู้โอ้โอ้เปี้ยพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านของจริง เอาเอา เอาแตกเองเอาเอาชิบหายละแมลงไอ้เปียบ what the fuck เออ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 เปี้ยเปี้ยกูได้มีดกูได้มีด เอาไอ้เชี่ยเปี้ยแตก เชี่ยเอ้ย จิ้ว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  เออเออกูแทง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 เอาดิ อะไรใครอีกเอออ้า
ทุกคน
ทุกคนนี่อะไรไม่มี
โอ้ยอ้าไม่เห็นกู
ติด
ช่วยด้วย
ติดคุกไม่ใช่เหรอวะต้องเห็น
ใจเด็กครูไงคุณซะ
ได้ดีคือ มันอยากขึ้นไปข้างบนเลย
เด็กครูมา
โอ้ยเฮีย กดสายตายแล้วทุกคน ทุกคน save zone
เสียบซะ
กูสาย ไม่น่าเลยสกูบี้
ไม่ใช่พอครับไม่ใช่ที่ไหนเราวันนี้ไอ้สัส
สกูบี้ สกูบี้ มามามา
อยู่ติดกันนะทุกคนอยู่ติดกัน
อ่ะ
เจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
กดเลย กดเลยกดเลยติดกันไว้
ทุกคนทุกคนกูไม่ได้เข้า
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้มีปืนเยอะมากเลยเออเอาแม่ง
สาย โอ้
มีสามกระบอกอะ
เนี่ยเจอกันละมืดดีมันไม่มีไฟฉายเนี่ย
ไม่มีอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้สองกระป๋องสองกระป๋อง
อุ้ย
โยตรงนี้สองกระป๋อง
มีมีอีกสองกระบอกในห้องไอ้เหี้ย
เจออยู่อ่ะ
กูเส
ก็มีของแล้ว
ตายหมดเลย ปืนตายหมดเลยปืนบนหัวมึงบนหัวมึงมีปืนเจ๊
ปืนเยอะขนาดนี้ก็พอแล้ว
ไหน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 
บนหัวตรงสมุดอ่ะ
ไหนวะ
ออกปืนจะละ
เราควรขึ้นข้างบนไหม
อ๋อเออเหี้ย
มันมีตัวกัดหัว
ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
ทุกกันหัวเหี้ยเลย
หนึ่งสองสามวิ่ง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 
วิ่งผ่านนะวิ่งผ่านนะวิ่งผ่านนะ
เจ๊
ตายไอ้ผู้ตายตาย
ไอ้เหี้ยโอ้โหปืนดูปืนดิ
ตายตัว
ปืนปืนปืนมันเยอะไปเปล่าวะ
มียานด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มีหมาบนยานด้วย
เป็นการจบเกมที่ดีจริงๆเลยไอ้เหี้ย
อย่างเยอะอะปืนไอ้เหี้ย
stream นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ใน stream หน้า
โอ้ปืนเยอะ
<laughs>
Baby, you give.